ถ้าพูดว่าสื่อที่มันเคยเป็นการเมืองคนดีที่เคยแบบเป็นเสื้อเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณยอมรับได้กับการสิ่งที่ประยุทธ์ทำอย่างนี้แล้วคือยังโจมตีอีกฝ่ายแบบไม่แยกแยะคือใครต่อต้านประยุทธ์นี่คุณแบบเอาหมดอะไรเงี้ยสำหรับวงการสื่อผมไม่มีทางผลกลับแล้วมันตายมันไปสู่ความตายสถานเดียว โอ้จริงๆสื่อมันแยกขั้วมาตั้งแต่ปี49ใช่ไหมฮะแล้วก็ พอปี52เนี่ยมันก็ต้องบอกว่า49กับ51เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญ49มันก็คือช่วงที่ไล่รัฐบาลทักษิณแล้วก็เกิดรัฐประหารเกิดการถกเถียงกันเรื่องม.7 ก่อนเนี่ยแล้วก็รัฐประหาร แล้วก็นำมาสู่การที่ รัฐประหารเสร็จแล้วพรรคพลังประชาชนชนะแล้วก็เกิดม็อบพันธมิตรปี51ซึ่งไปถึงขั้นที่เสนอการเมืองใหม่ 70-30 อะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ มันสะท้อน ภาคประชาชนไทยตอนนั้นเนี่ย มันก็คือกลุ่มของภาคประชาชนรุ่นเดิมซึ่งผมเรียกว่ารุ่นเดิมได้แล้วนะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปละแล้วก็ภาคประชาชนรุ่นเดิมเนี่ยซึ่งเข้าไปสู่ขบวนการของการที่ไล่คุณทักษิณโดยที่มันเป็นการเติบโตของภาคประชาชนเนี่ยมันเริ่มมาจากปี 20 ปลายๆแล้วก็ช่วง 30 ช่วงอะไรช่วงสมัชชาคนจนที่มันลุกขึ้นถึงขีดสุดใช่ไหมแล้วก็มันเป็นการ ต่อสู้กับโครงสร้างของสังคมที่มันพัฒนา เศรษฐกิจทุนนิยมแบบที่มันลุกเข้าไปในชนบทใช่ไหมซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตอนที่รัฐบาลคุณทักษิณขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะดูดีเพราะมันมีตัวบุคคลที่คุยกันได้อย่างเช่นพี่อ้วนภูมิธรรมอย่างไรพวกนี้ใช่ไหมฮะผมตอนนั้นผมทำไทยโพสต์แล้วก็มันก็จะมีความแบบสนับสนุนภาคประชาชนอยู่ไกลๆ มันก็จะมีลักษณะของการที่ลงข่าวสมัชชาคนจนการอะไรต่างๆการสัมภาษณ์การอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมฮะพอประมาณปี 44 45 46 อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มความขัดแย้งระหว่างภาคประชาชนกับรัฐบาลมันสูงขึ้นมันไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลแล้วตัวบุคคลมันเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าไอ้ตัวของโครงสร้างของการกระตุ้นเศรษฐกิจการพัฒนาเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่ารัฐบาลคุณทักษิณมันมีข้อดีในแง่ที่การที่เราเรียกว่าสร้างสวัสดิการสังคมอย่างบัตรทองสร้าง นโยบายแบบประชานิยมที่หลายๆคนมองแต่ว่าจริงๆมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปสู่ชนบทแต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างดั้งเดิม แบบที่แบบว่ามันมีการที่ลุกลานของโครงการของรัฐอะไรต่างๆเนี่ยพอรัฐบาลเข้มแข็งเนี่ยใช่ไหม การเอาโครงการของรัฐหรือโครงการของกลุ่มทุนอะไรต่างๆไปลงเนี่ยมันขัดแย้งรุนแรงจริงๆผมยังยืนยันว่าไอ้การที่องค์กรประชาชน NGO จะวิพากษ์วิจารณ์ต่อต้านคุณทักษิณอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ NGO ภาคประชาชนเนี่ยมันต้องวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าคุณกระโดดเข้าไปร่วมทั้งที่คุณรู้ว่ามันจะรัฐประหารเนี่ยแล้วตอนรัฐประหารเสร็จก็ยัง ไม่รู้สึก แปลกใจอะไรอะไรเงี้ย <laughs> ยังรู้สึกไปกับเขาได้แล้วก็จนกระทั่งปี51ยังกลับมาล้มรัฐบาลอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้นี่มันหนักนะ อันนี้มันคือจุดที่มันวิบัติของภาคประชาชนมันเป็นจุดหักเหของภาคประชาชนคือเคยมีคนเสนอว่ากปอพช.ต้องออกแถลงการมีท่าทีเรื่องการล้อมปราบปี53ใช่ไหมฮะเรื่องการเข่นฆ่าเสื้อแดงปี53แต่กอพชเนี่ยกปอพชเนี่ยเฉย เหมือนกับแบบว่าก้ำกึ่งอ้ำอึ้งไม่กล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะกลัวเป็นแบบเอ๊ะกลัวหาว่าเป็นเสื้อแดงเปล่าอะไรเงี้ยคือตอนนั้นอ่ะมันเป็นลักษณะที่ มันถึงจุดต่ำสุดลักษณะของงานที่มันเป็นมาตลอดอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันทำให้ภาคประชาชนเดิมเนี่ย มันพังสื่อเองเนี่ยมันก็แยกขั้วไปอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับยุคในอดีตเนี่ยรัฐบาลจะอยู่กับสื่อที่ทำข่าวปิงปองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณถามรัฐบาลทีถามฝ่ายค้านทีแล้วเอามาพาดหัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะยุคคุณทักษิณเนี่ยเป็นยุคที่ เป็น นักการตลาดเป็นคนที่เข้าใจ การชูประเด็นที่มันชิงประเด็นไปจากสื่อหนังสือเนี่ยไม่เคยตามคุณทักษิณทันเลยนะคุณพาดหัวข่าวไม่ทันอ่ะประมาณปี44ถึง48เนี่ยมันพาดหัวข่าวไม่ทันมันตกหมด เพราะว่าเดี๋ยวแกนำเสนอประเด็นใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทักษิณหรือตัวรัฐบาลเนี่ยวันสองวันจะนำเสนอประเด็นใหม่วันสองวันจะนำเสนอประเด็นใหม่มันจะมีอะไรใหม่ๆโผล่มาตลอดจะบอกว่ามันมีลักษณะที่แบบสื่อมันผิดด้านเดียวก็ไม่เชิงแต่มันหมายถึงลักษณะมันแบบว่า สื่อเนี่ยมันต้องทำหน้าที่ตรวจสอบแหละ แต่มันตามตรวจสอบไม่ทันกลายเป็นหงุดหงิดมันก็รู้สึกว่าถูกชิงตั้ง อะไรอะถูกชิงบทบาทไปหมดชิงสถานะตรวจสอบไม่ทันแล้วก็สื่อรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่ไม่ได้พอมาประมาณแบบ ปี48เนี่ยผมว่าสังคมมันกลัวมากในกระแสสังคมวงกว้างกลัวว่ามันจะเป็นการรวบอำนาจมากขึ้นไปอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้น กระแสต้านคุณทักษิณเนี่ยมันผนึกแพ็คขึ้นมารุนแรง แล้วในขณะที่ตัวรัฐบาลเองถ้าเราพูดจริงๆปี48นะสู้44ไม่ได้นะคือพรรคไทยรักไทยช่วง44เข้มแข็งกว่าในแง่คุณภาพนะพอปี48การที่ต้องเอาคล้ายๆกับว่าค่อนข้างจะกวาดต้อน คนเข้ามาอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันก็ คุณภาพของความเข้มแข็งมันลดลงใช่แล้วก็มันก็เกิดปัญหาที่มันหลายๆอย่างที่มันประดังเข้ามาการตอบโต้กันอะไรต่างๆมาเริ่มอับจนเราจะเห็นว่าไอ้ข่าวที่สื่อขึงพืชได้ครั้งแรกนี่คือข่าว CTX สุดท้ายเราไม่มีอะไรเลยกลายเป็นแบบว่าคุณหญิงเป็ดตอนรัฐประหารบอกว่าจะจับให้ได้เป็นกรณีแรกหายไปเลย <laughs> สุวรรณภูมิเครื่องตรวจที่สุวรรณภูมิเนี่ยจนกระทั่งปี48เนี่ยมันมีลักษณะของการที่ สื่อมัน เริ่มจับแล้วก็แบบคล้ายๆกับว่า บี้รัฐบาลได้ ประมาณปี48ใช่ไหมฮะแล้วส่วนที่แตกสำคัญก็คือว่าคุณสนธิซึ่งเป็นสื่อที่โตมากับคุณทักษิณนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็ กลายเป็นแบบคนที่พลิกไปอยู่ฝั่งตรงข้าม มันคือการเอาสื่อมาปลุกระดมล้มรัฐบาลเลยนะ ซึ่งมันมีน้อยมากที่ผ่านมาสื่อมันเป็นเครื่องมือในแง่ที่ว่า มันก็ยังไม่ได้ถึงขนาด เป็นกระโดดออกมาเป็นตัวเองขนาดนี้แล้วตอนนั้น ถ้าย้อนไปปี49เนี่ยสื่อเกือบทั้งหมดเลยนะ มันไม่ใช่แค่ค่ายเนชั่นนะ ไม่ชนตอนนั้นก็ไม่ใช่อยู่ข้างนี้นะ ไม่ชนตอนนั้นก็ถล่มเหมือนกันนะ ใช่ไหมฮะไม่ชนนี่มาพลิกตอนปี51ไม่ชนมาพลิกตอนปี51ตอนที่เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละ คือตอนรัฐประหารนะไม่ชนก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนอะไรถึงขนาดแบบนั้นแต่หมายถึงว่าก็เริ่ม ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แต่ที่พลิกเป็นขั้วตรงข้ามกับพันธมิตรจริงๆเลยก็คือ ปี51เพราะเห็นว่ามันทำเกินไป เห็นการทำแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไปแล้วมันเกินไปแล้วมันไม่ยอมรับระบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ายอื่นๆมันก็คือแบบมันก็แยกขั้วไปหมดตั้งแต่ปี49คือพอมาถึงตอนที่เราผ่านรัฐประหาร57มาตั้ง5ปี แล้วมาถึงตอนที่ประยุทธ์อยู่มาตั้ง2ปีกว่าโดยที่ ทุเรศทุลังขนาดนี้ เละเทะขนาดนี้ เป็นอำนาจนิยมเป็นเผด็จการขนาดนี้แล้วก็ไปกวาดต้อนเอาคนที่สื่อเคยด่านักการเมืองยีนักการเมืองเลวอะไรต่างๆเนี่ยเอามาหมดเลยธรรมนัสเป็นเลขาพรรคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ คือเราไม่ได้ด่าธรรมนัสนะ ในเงื่อนไขของการเมืองการเลือกตั้งเราเข้าใจว่าคนเหล่านี้เข้ามาอย่างไงแต่ว่า ถ้าพูดว่าสื่อที่มันเคยเป็นการเมืองคนดีที่เคยแบบเป็นเสื้อเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณยอมรับได้กับการสิ่งที่ประยุทธ์ทำอย่างนี้แล้วคุณยังถล่มอีกฝ่ายแบบเนี้ยคือยังโจมตีอีกฝ่ายแบบ ไม่แยกแยะคือใครต่อต้านประยุทธ์นี่คุณแบบเอาหมดอะไรเงี้ยคือมันไม่มีทางหวนกลับ สำหรับวงการสื่อผมไม่มีทางหวนกลับแล้วมันตาย มันไปสู่ความตายสถานเดียว มันตายไปสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือเป็นซากไปแล้วก็อยู่กับพวกกลุ่มแฟนคลับของตัวเอง FC ของตัวเองใช่ไหมฮะ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มไลน์ <laughs> อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณก็ไปเป็นนู่นแหละสื่อขายข่าวลุงพลไป สื่อตลาดไปซึ่งคนไม่ได้เชื่อถือในเรื่องของแบบ เครดิตทางการเมืองอะไรอีกแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นสื่อตลาดไป กับอีกด้านหนึ่งก็คือว่าที่มันขึ้นมาใหม่มันก็กลายเป็นแบบสิ่งที่มันขึ้นมาแทนที่คือสื่อออนไลน์สื่อออนไลน์เราหมายถึงตั้งแต่กระแส Facebook ตั้งแต่ Twitter จนกระทั่ง เราเห็น สื่อต่างๆในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ซึ่งไม่ได้มีสิ่งพิมพ์อะไรเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Standard เว101อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะ มันเต็มไปหมดอะใช่ไหมโมเมนตัมอะไรต่างๆนี่คือพวกนี้มีอิทธิพลสูงต่อคนรุ่นใหม่ มีอิทธิพลสูงต่อคนรุ่นใหม่ใช่ไหมมีอิทธิพลสูงรุ่นใหม่รวมทั้งไว้ด้วยก็กลายเป็นมีอิทธิพลสูงต่อคนรุ่นใหม่เราทำอะไรเนี่ยบางทีคนดู ใช่ไหมบางทีคนดูเป็นล้านๆบางคลิปเนี่ยคนดูตั้งหลายล้านใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่มันกลายเป็นว่ามันขึ้นมาแทนที่โดยที่สื่อเก่าเนี่ยมันก็ตายไป คำถามว่าทำไมไอ้คนรุ่นตุลาเนี่ยมันเปลี่ยนแบบมันกลับพลิกกลับไปเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยไม่ใช่มันเป็นสำหรับบางคนที่มันชัดเจนความผิวเผินก็ไม่ใช่ คุณอาจจะบอกว่าหงาคาราวานเข้าป่ามันไม่ได้ศึกษาทฤษฎีอะไรหรอกยิงนกตกปลาไปเรื่อยร้องเพลงไปเรื่อยแต่ความคิดหลักมันก็คือ ความคิดที่ไม่เข้าใจเรื่องการแอนตี้ทุนนิยมว่าคุณแอนตี้ทุนนิยมแบบไหน พอออกจากป่ามามันเหมือนกับคุณเป็นศิลปินเพื่อชีวิตคุณแอนตี้ทุนนิยมมันเท่ใช่ปะชีวิตพอเพียงเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่กว่าด้วยอะไรเงี้ยคือวิธีคิดเนี่ยมันไม่ได้ศึกษาต่อ คือมันคล้ายๆกับว่ามันกลัวทุนนิยมกลัวการกระตุ้นเศรษฐกิจกลัวการผูกขาดอำนาจทุนนิยมมากเกินไป
แล้วกลัวทุนนิยมทำไมมองไม่เห็นชนชั้นนำศาลกองทัพ
ใช่ไง
สถาบันต่าง
คือกลับไปมองเห็นพวกนี้เป็นแบบเรื่องที่มัน ซึ่งผมงงอ่ะ ผมตรงนี้ผมก็ยอมรับว่าผมไม่เข้าใจเพราะมันคิดได้ไงวะ หรือว่าเขาอยู่กับสังคมอย่างนี้มานานจนกระทั่ง 20-30 ปีแล้วเขาต่อรองจนกระทั่งแบบเขาคิดว่าเป็นอำนาจที่ต่อรองได้ไม่ได้บอกให้ค่าคนตุลามากไปนะแต่ไอ้ความคิดแบบคนตุลาเนี่ย มันแฝงอยู่ในขบวนการภาคประชาชนมาตลอดจนถึงปี 49 นะแล้วในสื่อด้วยความคิดของฝ่ายซ้ายส่วนหนึ่งเนี่ยฝ่ายซ้ายมันหลุดพ้นไปจากประชาธิปไตยละฝ่ายซ้ายมันคืออะไรอุดมการณ์คืออะไรเผด็จการชนชั้นกรรมชีพเผด็จการชนชั้นกรรมชีพคืออะไรเผด็จการคนดีมันไม่ได้ต่างกันเลยนะกับขวาจัดอะไปไปมาคือมันกลับมาด้วยกันได้ไงถ้าตราบใดคุณไม่ได้ฟอกความคิดอันนี้ทิ้งไปเนี่ยมันพร้อมจะกลับมาเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นว่าไอ้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดีกว่ามันก็จะพร้อมจะไปหาเผด็จการนั้นๆเสมอเกลียดทุนยังไม่ได้ตกผลึกเรื่องความคิดเผด็จการชนชั้นกรรมชีพยังไม่ได้เอาไอ้ความคิดเรื่องนี้ทิ้งมันไปเลยถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลนี่มันเลวแล้วก็มันเป็นทุนนิยมมันเป็นอันตรายมันเป็นอันตรายต่อชีวิตประชาชน คนเล็กคนน้อยชายขอบแล้วก็คุณก็คิดว่าเพราะฉะนั้นนี่ซัดเลย นะเป็นเผด็จการคนดีคือเผด็จการชนชั้นกรรมชีพถึงแม้ว่าอันนี้คือเผด็จการศักดินาอะไรเงี้ยแต่ยังคิดว่าอ๋อมันเป็นคนดีกว่า <laughs> มันเป็นสูตรเดียวกันนะสูตรเดียวกันเลยคือถ้าคนมันยังไม่ที่ออกจากป่าแล้วมันยังไม่ได้ฟอกความคิดเรื่องเผด็จการชนชั้นกรรมชีพเนี่ย สื่อออนไลน์มันจะเป็นสื่อที่มีสำนักใช่ไหมอย่างเช่นอย่างที่เรายกตัวอย่างอย่าง ใช่ไหมอย่าง Standard อย่างเวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมอย่าง 101อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นสื่อของคนรุ่นนี้ไปแล้วแต่นี่ยังเป็นสื่อที่มีสำนักไง สื่อที่ไม่มีสำนักอีกอะสื่อที่ไม่มีสำนักคือพวกที่เผยแพร่ความคิดได้โดยที่ผ่าน Facebook ผ่าน Twitter เนี่ยซึ่งไปได้ไกลกว่าอีกเพราะสื่อมีสำนักมันยังมีบรรณาธิการมีตัวตน ให้ถูกตามจับได้ <laughs> ใช่ไหม สื่อที่ไม่มีสำนักอ่ะเขาไปไกลกว่าอีกโลกของสื่อมันไปตรงนี้แล้วมันก็เป็น อานนท์ก็เป็นสื่อ เพนกวินก็เป็นสื่อไปแล้วเขาเผยแพร่ความคิดของเขาเองได้อะไรเงี้ยมันคล้ายกับว่ามันเป็นโลกที่ควบคุมไม่ได้มันพ้นการควบคุมไปแล้วคุณคิดว่าไอ้ระบบที่มันมีการควบคุมแบบคล้ายๆกับว่าถ้ามันเป็นขบวนการในอดีตหรือแม้แต่ขบวนการเสื้อแดงก็เคยสู้เรื่อง112ใช่ปะแต่ว่าการที่จะไปถึงขั้นปฏิรูปเนี่ยมันพูดไม่ได้ไงมันมีคนในนั้นคิดมันมีอะไรตั้งเยอะแต่ว่าหมายถึงว่ามัน มีตัวตนมันมีอะไรต่างที่ผู้นำที่มันต้องรับความเสี่ยงมันต้องรับผิดชอบต่อความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปไกลได้มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็แต่อันนี้คือขบวนการประชาชนมันไม่ได้บอกว่าอ๋อ เราต้องขึ้นกับอานนท์กับเพนกวินอานนท์กับเพนกวินไม่ต้องไปรับผิดชอบต่อเพจนี้ที่จะโพสต์เพจรีเดมเพจเยาวชนปลดแอกเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์เพจอะไรต่างๆที่เขาจะโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องรับผิดชอบเขาไม่ได้เกี่ยวกันนี่แนวร่วมธรรมศาสตร์จะบอกว่ามีลุงมีเบนจาอะไรต่างๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าแอดมินเป็นอะไรแบบนี้หรือว่าคนอื่นที่มันจะเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ย มันไปไกลหมดแล้วงั้นไอ้เนี่ยมันคือลักษณะที่มันเกิดใหม่ที่มันเป็นขบวนการประชาชนที่ มันถึงมันจะไร้จัดตั้งนะคุณไม่สามารถที่จะสร้างองค์กรจัดตั้งได้ใช่ไหมมันเหมือนกับ สมัยก่อนโอ้ใครบอกว่าเด็กรุ่นใหม่บอกว่าสัก2 3 4 ปีก่อนจะหาคนมาทำกิจกรรมยากแท้สมัยนี้มันมากันพรึบมันก็เป็นระบบองค์กรจัดตั้งไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ขึ้นแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันควบคุมไม่ได้มันเป็นกระแสประชาชนที่ควบคุมไม่ได้ซึ่งผมยังคิดว่าในการเมืองข้างหน้าเนี่ยมันยากนะการเมืองข้างหน้ามันเลยยากขึ้นอีก มันเลยอ่านยากขึ้นอีกว่าตกลงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น รัฐบาลฝ่ายเราอะไรต่างๆฝ่ายเรามันก็จะต่อสู้กันอย่างเงี้ยมันจะเป็นรัฐบาลฝ่ายเขารัฐบาลฝ่ายเราอะไรเงี้ย มันก็จะมีการต่อสู้กันแบบนี้คือการต่อสู้ของคิดนี้มันไม่จบมันก็แบบรุนแรงขนาดที่ไอ้พวกฝ่ายสื่อฝ่ายเขาอะมันก็ อาจจะไปเกาะอยู่ตาม สุดขั้วสุดโต่งอะไรต่างๆแต่มันก็หนักกว่าอีกคือกลุ่มลายคนแก่อะไรเงี้ยกลุ่มลายคนแก่นี่เถียงไม่ได้ด้วยนะส่วนใหญ่มันจะเป็นลายนักเรียนเก่าเพื่อนนักเรียนเก่าเพื่ออะไรเขามีไว้แจ้งงานแจ้งข่าวงานศพอะแล้ว <laughs> เสร็จแล้วอ๋อมันเสือกโพสต์ประเภทแบบนี้ไอ้ข่าว fake news ของอะไรฝ่ายขวาเนี่ย นี่ไปเถียงทำไมว่าปวดกระบาลเปล่าๆหาเรื่องทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยมันก็ไปอย่างเงี้ย อะไรแล้วกระแสหลักมันก็ไปทางนั้นไงซึ่งมันก็ผมว่ามันก็คือสื่อใหม่อะแต่ว่าสื่อใหม่เนี่ยมันก็ไอ้แบบเขามันก็คืออันตรายนะมันก็แบบว่าไอ้ฝ่ายแบบเรามันก็ถ้ามองมุม มันก็คุมไม่ได้นะไม่มีใครคุมใครได้นะ มันเป็นโจทย์ที่ยากมากความท้าทายคือเรื่องของอำนาจอนุรักษ์สุดโต่งอยู่ข้างหนึ่งคนรุ่นใหม่อยู่ข้างหนึ่ง คนรุ่นใหม่เนี่ย เวลาเรามองว่าเราบอกว่าเฮ้ยเขามีความชอบธรรมเพราะว่าเขาโตมาในโลกนี้เขาอยากเห็นโลกมันเป็นแบบอารยะ เป็นแบบอารยประเทศเป็นแบบอังกฤษเนเธอร์แลนด์เป็นแบบอะไรแบบนี้แต่สำหรับเมืองไทยก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ย ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันรบกันตายห่าเลยคนเมืองไทยก็จะรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่มันก็สุดโต่งมันจะแตก ประเทศมันแตกอันนี้คือสังคมไทย
แล้วพรรคการเมืองมันควรจะเล่นบทไหนเล่นบทประนีประนอมต่อไปหรือมันควรจะเรียนรู้
พรรคก้าวไกล หรือคณะก้าวหน้าก็คือปากเสียงของคนรุ่นใหม่ ซึ่งมันก็จะไปทางเนี้ยไม่เอาด้วยถ้าไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองแต่เขาชนะไหมเขาก็ไม่ชนะนะแต่เขาจะเป็นฐานเสียงเขาจะเป็นกลไกที่เป็นตัว ขับดัน ผ่านกลไกรัฐสภาตัวนี้หรือถ้าถูกปิดกั้นทางรัฐสภามันก็ออกไปทางสื่อออกไปทางการเคลื่อนไหวอื่นๆใช่ไหมฮะอันนี้คือตัวที่มันยังไงมันก็ต้องอยู่ ตัวที่มันยังไงมันก็ไม่จบแต่ไม่สามารถจะพลิกขึ้นมาเป็นเสียงข้างมากได้ยังไงมันก็ไม่สามารถเป็นเสียงข้างมากในสังคมในเฉพาะหน้านี้กับอีกอันหนึ่งก็คือโซนของเพื่อไทยจุดหลักคือต้องการบอกว่าประนีประนอมเพื่อทำให้เศรษฐกิจไปต่อได้เพื่อให้สังคมมันหาจุดลงตัวกันได้เศรษฐกิจไปต่อได้ก็คือว่าสร้างความเชื่อว่าคุณเลือกเพื่อไทยเถอะไม่โง่เหมือนที่เป็นอยู่ทำเศรษฐกิจให้ดีได้ ทีนี้ในทางสังคมในทางการเมืองสังคมเนี่ยก็คือ จุดเด่นของเพื่อไทยก็จะบอกว่า ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง แต่ คุณก็ คุยกับคนรุ่นใหม่ได้บางคนมองแง่ร้ายบอกว่าเพื่อไทยมันแบบเกเสียไปหัว ทิ้งเพนกวินอานนท์ติดคุก มันเป็นอย่างนั้นมันก็เพื่อไทยก็ตายสิ อยู่ไม่ได้หรอกเขาก็ต้องพยายามที่จะแบบว่าไปสู่การสร้างความแต่ทำยังไง นี่มันยากมากเลยนะเราจะเห็นจุดสองอย่างคือก้าวหน้าก้าวไกลคือเขาไม่ชนะเขาไม่ชนะเขาไม่ใช่พรรคแมสที่จะคุมเสียงคนข้างมากได้เขาได้ความคิดทางคนรุ่นใหม่และเขาจะชูไปขบวนการทางสังคมทั้งหมดมันก็จะมีคนเดินนำหน้าที่มันชูธงอ่ะมันอาจจะเสี่ยงอาจจะอะไรนั่นคือคนที่มันทำให้สังคมก้าวไปข้างหน้าใช่ป่ะแต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องมีกลุ่มที่มันเป็นแบบเพื่อไทยมันคือพรรคแมสแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแหลมคมทะลุเปี้ยงป้างอย่างที่ กลุ่มก้าวหน้าเนี่ย ต้องการแล้วก็พยายามจะสร้างความประนีประนอมในสังคมระหว่างฝ่ายที่ หลังสุดกับหน้าสุดซึ่งยาก ยิ่งนานยิ่งยากด้วย เพราะว่า สังคมมันยิ่งปามยิ่งแรง คือเวลาที่คุณจะประนีประนอมอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณแบบไม่เคลียร์แล้วมันก็ลำบากไอ้พวกที่ไปข้างหน้านั่นก็ยั่ว ด่าแล้วมันก็มีแผลด้วยเพื่อไทยเนี่ย สมมติอยู่ในลักษณะที่แม้ที่ต้องการเป็นเมืองผมไม่ได้บอกว่าคุณต้อง ขัดแย้งกับไอ้ส่วนที่ไปข้างหน้าแล้วเนี่ยคุณขัดแย้งกับส่วนที่อยู่ข้างหลังอีกคุณคิดภาพกลับมาชนะเป็นรัฐบาลไอ้พวกข้างหลังนั้นก็ กลับมาล่ออีกอ่ะ มันก็ซัดอีกอ่ะพลาดอะไรนี่อะไรหน่อยมันก็ถล่มกันแหลกอีกใช่ป่ะไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังพวกอนุรักษ์นิยมพวกอะไรต่างเนี่ยเผลอๆเขาก็รวมตัวกลับกันไปได้ใหม่อีกถึงแม้เราอาจจะบอกว่ายุคนี้สมัยนี้NGO บางส่วนอาจจะไปข้างหน้าละ อาจจะไปอยู่กับโซนภาคประชาชนใหม่ละอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีบางส่วนกลับอยู่ข้างหลังอีกอะไรเงี้ย มันก็จะมีอย่างนี้คือมันก็จะมีความสับสนคือสังคม มันยากที่จะ อยู่ในภาวะที่คอมโปรไมซ์และควบคุม ที่ใครจะควบคุมได้งั้นอันนี้เป็นโจทย์ที่มันยากมากในการมองไปข้างหน้าว่า เฮ้ยมันจะไปยังไงเราจะเห็น3กระแส4กระแสใช่ป่ะเทียบหลักๆก้อนใหญ่มันก็คือพวกอนุรักษ์นิยมแต่ว่ามวลชนแค่นิดเดียวนะแต่มันเป็นอำนาจรัฐฝ่ายประชาธิปไตยมันก็จะมีก้อนใหญ่2ก้อนหลักก็คือฝ่ายของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยที่คิดว่าอยากได้รัฐบาลจากเลือกตั้งมีเศรษฐกิจที่ดีอะไรต่างๆนี้อันนี้ก้อนหลักนะ ก้อนหลักแล้วก็คือมันคนกลางๆก็อยากอย่างนี้คนทั่วไปก็อยากอย่างนี้ส่วนก้อนเล็กก็คือฝ่ายที่ไปข้างหน้าพวกเรื่องปฏิรูปสถาบันพวกเรื่องปฏิรูปสถาบันอันนี้คือฝ่ายที่ไปข้างหน้าซึ่ง ยังไงก็ไม่ยอม มันก็เป็นกระแสที่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันใช้เวลามันจะใช้เวลาเพราะฉะนั้นมันอยู่กับแบบนี้ ผมถึงคิดว่ามันจบยากโจทย์มันยาก แต่มันต้องหาทางที่มันจะแบบว่ามันจะไปด้วยกันยังไงไม่งั้นสังคมไทยมันก็คือแบบมันก็ต้องฆ่ากันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ
แปลว่าพี่ถึกเอาด้วยไหมว่าบางความคิดที่บอกว่า ถ้าสลิ่มหรืออนุรักษ์นิยมคนชั้นกลางจะได้บทเรียนอะไรเนี่ยให้ประยุทธ์มันอยู่ไปอีก8 ปีเลย
<laughs> ชิบหายสิครับ
พี่ถึกเชื่อไหมว่ามันจะเกิดบทเรียน
<laughs> มันชิบหาย คือวันนี้มันยังไม่ชิบหายเพียงพออีกเหรอ <laughs> เอาแค่โควิดมันยังไม่ชิบหายเพียงพออีกเหรอ